ที่ห้าธันวาคมสองพันยี่สิบสี่นะคะกราบสวัสดีท่านผู้ชมค่ะน้ำอ้อยพามารีวิวนะคะในส่วนของมะเดื่อฝรั่งท่านผู้ชมคะ ดูข้างบนฟ้าค่ะ ที่จริงแล้วเนี่ยน้ำอ้อยไม่ได้ติดตามข่าวพยากรณ์นะ แต่อากาศมัน มันบ้าจริงๆจากเมื่อเช้านี่หนาวจัดเลยนะคะ เมื่อคืนนี่ไม่หนาวเลย แล้วเมื่อเช้ามาหนาวนิดนึง ตอนสายมาแดดมาช้าแต่พออีกทีนึงร้อนจัดเลยและอีกทีนึงเมฆสะบัดขึ้นไปอีก เพราะนั้นดูนะคะว่าน้ำอ้อยปลูกในสิ่งที่อ่อนไหวกับอากาศทั้งหมดเลยอันนี้เป็นต้นทุเรียน <laughs> ว่าจะมาทำมะเดื่อฝรั่งวกมาต้นทุเรียน ทุเรียนเนี้ยน้ำอ้อยเอามาฝากนะคะที่จริงก็คือต้นเล็กมากเลย แล้วเราปล่อยดูนะคะว่าอันนี้ตายตายไม่ตายไม่รู้นะยัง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 อันนี้ไม่ได้เพราะว่าต้นเขายังเขียวอยู่แต่ต้นเนี้ยเหมือนตอนแรกก็นึกว่าตายแล้วเอ้าปรากฏว่าแตกยอดนะคะนี่เห็นไหมนี่ อันนี้เราปลูกพร้อมกับกุหลาบที่จริงแล้วใครไม่เข้าปลูกไม่ไม่ปลูกกันหรอกค่ะเพราะว่า กุหลาบเนี่ยเขาบอกว่าโรคเยอะนะแต่ละม้อยก็คือจะทดสอบในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำกันแหละนะคะนี่ก็ดอกนี่ ทีนี้อากาศแบบนี้เราจะมาดูว่าไอ้ดอกกุหลาบของเราเนี่ยต้านทานมากแค่ไหนเห็นไหมเห็นเห็นยอดน้ำอ้อยไหม เห็นยอด ใหม่เราไหม นี่นะคะ มาชี้ดูนี่ ไม่เคยฉีดนะคะไม่ฉีดนี่เห็นไหมชุดใหม่ใบใหม่ขึ้นมานี่ นี่กุหลาบนะต้นสมบูรณ์มากแล้วดูนะปกติเขากลัวนะอากาศแบบนี้นี่เฮ้ยท่านผู้ชมเงยดูเนี่ยอยู่ดีๆมาฝนตกนั่นนั่นแพลนกล้องดูนะคะเนี่ย นะไปดูทางนู้นนะคะเมฆทางนู้นเห็นไหม นี่คืออากาศบ้านเรานี่คือลำปาง หนาวสุดก็คือลำปาง <laughs> ทีนี้นี่นะคะอันนี้เป็นชุดมะเดื่อฝรั่งที่ที่จริงแล้วม้อยจะให้มาดูว่า เด็กทักนะคะนี่ที่น้อยจะให้ดูนะ นี่ไม่มีหญ้าท่านผู้ชมเห็นไหม ตอนนี้พอให้เด็กให้น้ำแล้วปุ๊บเนี่ยนี่ก็ผักขาวตอง นี่ผักขาวตองนะ นี่ ดินจะแตกเลยตอนนั้นนะเนี่ย ดินที่แบบไม่มีอินทรีย์วัตถุนี่พอของเราใส่เข้าไปปุ๊บไม่ได้น้ำก็ไม่ได้ แต่พอมีหญ้าขึ้นอ่ะมันจะดีมากอันนั้นน้องแอมเนี่ยเขาเขาพรวนดินนะคะพรวนดินรอบโคนแต่จริงๆแล้วพรวนแค่นี้ น่าจะยังไม่พอเราต้องพรวนออกมาอีกระดับหนึ่งแล้วทีนี้ตรงตรงต้นเนี้ยน้ำอ้อยต้องการปลูกแบบ ปลูกแบบให้รู้ว่าต้นเขาใหญ่ขนาดไหนท่านผู้ชมดูนี่อ่ะตอนแรกนะจะตายแล้ว แล้วก็ให้เด็กคลุมแล้วก็ เราปล่อยให้นกกิน แต่ตอนเนี้ยเราเราเราจะต้องดูทั้งยอดทั้งลูกมันละ แล้วใบอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเห็นไหม แล้วมันก็จะทิ้งลงไปเนี่ยทำมาตั้งแต่คลิปแรกๆเลยถ้าใครติดตามของเรานะ อี พี แรกๆนี่ลูกมาแล้วนะคะไม่กุ้มใจอยู่เอ๊ะจะทำยังไงจะให้ลูกมันมา ลูกมาแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยไม่ค่อยทันนกตอนนี้นกนะไม่ต้องแต้มรอให้แต้มแดงละพี่ท่านนี่คือแบบว่าขอให้เห็นลูกอะฉันจิกทันทีเพราะฉันไม่มีอาหารจะกินเนี่ย เนี่ยดูดิ แต่น้ำอ้อยพยายามแบบปลูกแบบเอ่อ ตอนแรกๆก็คือเผื่อแผ่แหละแต่ตอนเนี้ยเราต้องดูแล้วว่าเราจะทำแบบลักษณะว่าเอาให้เขาต้านทานโรคต้านทานต้านทานสภาพแวดล้อมเพราะเรามีตัวป้องกันอากาศสะบัดนะคะเห็นไหม มาละ นี่นะคะ แล้วยอดใหม่ที่มาผู้ชมดูนะคะเนี่ยใบเขาก็มีนะที่เป็นบ้างอะ โรคนี่คือเพลี้ยไฟแต่ว่ามันเป็นปกติของเขาอยู่แล้วน้ำมันก็จะเด็ดนะ แล้วทิ้งตรงเนี้ย <laughs> ใครว่ายังไงคือทำมาตลอดเลยอย่างนี้เลย เราไม่ไปเผาไม่เผลออะไรสักอย่างอ่ะเนี่ยมันก็เราก็จะเด็ดใบเนี้ยทิ้งนะคะ นี่ดูมามาแล้วลูกมาแล้วตอนแรกโอ้โหกุ้มใจกับเด็กแล้วก็บ่นในคลิปว่า นกเรากินของเราหมดเลย เราจะทำยังไงเนี่ย ลูกเราจะมาไหมตอนนี้มาแล้วนะคะนี่ขนาดน้ำยังได้ไม่เต็มที่นะนี่ มาเพราะน้ำมันต้องการลองปลูกว่าโครงสร้างของเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะอาจจะไม่ได้ทำแบบ หลายฟาร์มนะบางคนเขาเป็นฟาร์มเนี่ยเขาดูแลอย่างดีแบบ เป็นฟาร์มปิดแต่น้ำอ้อยจะทำแบบของน้ำอ้อยนะ อ่ะ ดูนี่นะคะเห็นไหมมาเต็มแล้วเนี่ย โอ้ท่านผู้ชมมาแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มให้ปุ๋ยละนี่ นี่นะคะ พี่ดิ๊กพี่ดิ๊กไปเอา ตัวค้างคาวมาใส่อีกทีไปแล้วถ้าเผื่อฝนมันตกลูก <coughs> ค้างคาวใส่ทุกต้นต้นประมาณสามสี่กำมือเด้อพี่ดิ๊กเด้อ น้องจะไปเอานู่นมาเหรอนี่นะคะ ไม่งั้นพี่ดิ๊กก็ต้องไปเอาจากในโรงงานมา แต่ในโรงงานแบบ อาที่บลกหกขากเด้อลูกเด้อ นี่ พี่ดาลี่ฮอเอาที่ลูกบลกหกขากเราดีกว่าลูกแม่ว่า เพราะเราจะเริ่มให้แบบทุกเจ็ดวันแล้วเรานัดกับเด็กแล้วทีนี้เราจะให้กันทุกวันพฤหัสวันศุกร์นี่แหละการลืม นี่ท่านผู้ชมดู ลูกเริ่มมาแล้วนะคะ ให้ให้กล้องแพนให้ดูเดี๋ยวจะให้น้องดิ๊กใส่ละทีนี้เราจะใส่ทุกๆเจ็ดวันแล้วล่ะอะ เราจะดูว่ามันจะมาไหมนี่ท่านผู้ชม นี่นะคะนี่ ยอดที่มาก็ไม่ติดโรคนะ เนี่ยค่ะส่วนใหญ่เด่นไม่เห็นพวกนี้เขาเอาใบออกอยู่แล้วแต่ว่า คนก็บอกว่าไม่เคยเห็นต้นมะเดื่อฝรั่งของเราเนี่ยโอ้โหใบอะไรจะขนาดนี้ ว่าใบดีปุ๊บนี่ดีนะคะเพราะว่าเขาเกิดการสังเคราะห์แสงหรือว่าการ ให้ธาตุอาหารที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยแล้ว เขา เขา ถึงแต่ตอนนี้สิ่งที่น้ำอ้อยจะทำก็คืออยู่กับสภาพแวดล้อมให้ให้ได้นะคะนี่เห็นไหมมะเดื่อฝรั่ง เมื่อเห็นที่เขาปลูกนี่โอ้โหต้นเท่าต้นมะม่วง อันนี้มันก็จะปลูกลักษณะอย่างนั้นแหละนะ ปลูกแบบให้เผื่อแผ่นกมันจะกินขนาดไหนที่เห็นที่อื่นนี่โอ้โหเวียดนงเวียดนามไม่รู้มะเดื่อแบบเดียวกันหรือเปล่า เราก็จะลองให้แบบให้ทั้งคนทั้งนกมันถ้ามันอาหารมันเยอะนะคะนกเขาก็จะ กินแล้วเขาแต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องปกป้องแล้วนะคะเนี่ยนี่น้ำมันลองโน้มกิ่งมาอย่างนี้นะคะนี่เห็นไหมว่าน้ำมันจะทำไม่เหมือนคนอื่น เราจะดัดเขานะคะเราถือว่าเป็นไม้ดัดเราจะดัดให้เขาอยู่ใน ในของเขาแหละนะจะพยายามให้เขาดัดอย่างนี้ ต้นองุ่นต้นอะไรเงี้ยให้อยู่ด้วยกันแบบให้มันหลากหลายเลยถ้าเขากินปุ๋ยเหมือนเดียวกันนะเพราะว่าพวกนี้เขาต้องอาศัยดินดีอยู่แล้ว ถ้าดินดีก็เอ่อให้ให้น้ำให้อาหาร เขาก็ไม่แย่งกันแต่ส่วนใหญ่แล้วคือน้องจะไม่ใช้คำว่าแย่งนะคะน้องถือว่าเขาแบ่งปันกัน เนี่ยเราก็เก็บใบพวกนี้ออกนะ อันนี้ที่ให้มาดูคือโครงสร้างของใบเห็นไหม ใบอ่ะจะสมบูรณ์เนี่ยไม่มีโรคนะคะ แล้วไม่ต้องพ่นอ่ะจะพ่นอะไรมันนะเนี่ย เนี่ยนะคะ ของเราเนี่ยเวลาเขียวมันจะเขียวโปร่งแบบเนี้ย เนี่ยมันก็พยายามจะดัดเนี่ยบางคนเนี่ยคือ อีกหน่อยคงจะเป็นโรคจิตอ่ะคือถือกรรไกรมาแล้วตัดจนแบบเด็กบอกว่าพี่ต้นมันแทบไม่มีใบแล้ว อีกหน่อยเราจะบอกว่าวันนี้ฉันจะเป็นโรคจิตแบบฉันจะดัดนะพยายาม เราก็ค่อยๆดัดไปอย่างเงี้ยมีอะไรให้ทำนะคะอีกหน่อยเนี่ยเราจะเป็น ผู้สูงอายุกันเยอะเลยนะคะจะเป็นผู้สังคมผู้สูงอายุแต่เราเราจะไม่ยอมแก่เราจะไม่ยอมตายกันง่ายๆ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ยอมตายนะแต่ว่ามันไม่ตายสักที แล้วก็แข็งแรงอย่างเงี้ยเพราะว่าเราทำเรื่องสิ่งแวดล้อมมิสเตอร์ฮิวมัสเราเราทำเรื่องดินนะคะเราไม่ทิ้งดิน เรามีทั้งดินทั้งดินที่สมบูรณ์น้ำนะคะน้ำก็เราก็ต้องดูด้วยนะค่า พี เอช ต้องเหมาะสมนะคะทั้งดินทั้งทั้งน้ำ พอดูแล้วว่าดินกับน้ำมันสัมพันธ์กันยังไงปุ๋ยเราใส่ธาตุอาหารเนี่ยเรากินครบไหมเหมือนคนเราอ่ะถ้าเรากินอาหารธาตุอาหารครบเราจะแข็งแรงมีภูมิต้านทานที่ดีเราจะไม่ป่วยนะคะ พืชก็เหมือนกันถึงเวลาเขาจะไม่ป่วยนั่นว่าถือว่า ตอนที่เอ่อเราลื้อหนูน้ำอ้อยบอกให้เด็กว่าเฮ้ยเราคิดเร็วเกินไปหน่อยเราเอาสแลมเนี่ยหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากลางปรากฏว่า มันไม่ร้อนนะคะเราเลยบอกเอ้าใบ โอ้ยเด็กบอกใบโทรมใบอ่อนก็ไม่ออกเอาเฮ้ยคิดผิดละหรือนะคะเราก็แหวกเลยแหวกหกสิบเปอร์เซ็นต์ออกให้เขาโดนแดด ให้น้ำ ให้ปุ๋ยปุ๋ยก็คือมิสเตอร์ฮิวมัสเรานั่นแหละค่ะแล้วเด็กก็พรวนดินปรากฏว่าได้ผลค่ะเนี่ยผลผลผลิตออกมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะลองใส่ มิสเตอร์ฮิวมัสเราทุกสิบห้าเอ่อทุกเจ็ดวันแล้วแม่จะใส่ทุกเจ็ดวันแล้วดูซิว่าทั้งใบทั้งลูกเนี่ยมันจะขนาดไหนฝากนะคะถ้าใครมาเห็นคลิปน้อยก็กดติดตามไว้ก่อนแล้วก็กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะแล้วก็กด กระดิ่งด้วยถึงเวลาเรา รีวิวอะไรอ่ะมันก็จะขึ้นมานะเราก็จะ pop up ขึ้นมาทำในวิธีของมิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสก็มีน้ำอ้อยนะคะต้องเป็นน้ำอ้อยวราภรณ์ยารังษีแล้วพักหลังลูกค้าบอกงี้เพราะของเราเนี่ยเราผสมสูตรนะคะให้ง่ายต่อการใช้คือใส่แล้วลดน้ำแล้วหันหลังให้เลยส่วนใหญ่เขาจะเรียกของเราอย่างนั้นแล้วพักหลังมาเราเริ่มแบบใส่ความเป็นปุ๋ยเข้าไปแต่ยังเป็นแนวอินทรีย์อยู่นะคะเป็นอินทรีย์ที่เร็วกว่าเคมีแต่ถามว่าใช้ร่วมกับเคมีได้ไหมยิ่งจะทำให้เราเนี่ยเอาเคมีไปส่งให้กับพืชได้เร็วแต่ต้องใส่ในปริมาณที่เหมาะสมบางคนเดินสายอินทรีย์ก็จะใช้ของเรา เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เคมีเอ่อ สามสิบ ยี่สิบ สิบนะคะหรือว่าอย่างมุดถ้าใช้ต้นเนี้ยเคยใช้เคมีอยู่กิโลนึงเขาจะลดลงมาเหลือสามขีดอย่างเงี้ยค่ะใส่น้อยลงแล้วก็ไม่แล้วก็ใส่บ่อยๆใส่ให้น้อยๆแต่ให้บ่อยๆสิบห้าวันยี่สิบวันอย่างเงี้ยค่ะเจ็ดวันสิบห้าวันนะคะ เดี๋ยวน้ำอ้อยจะให้เด็กมาใส่ต่อไปเนี้ยเราจะนัดกันแล้วว่าใส่ทุกสิบห้าวันใส่แต่ถ้าบางคนอ่ะเขาไม่มีเวลานี่ก็ต้องอีกรูปแบบนึงนะคะหนึ่งรองก้นหลุมใส่รอบโคนใส่ให้เยอะนิดนึงต้นนึงก็สมมติต้นเนี้ยรัศมีเขาขนาดเนี้ยลูกเขาขนาดเนี้ยเราอาจจะให้สัก สองถึงสาม กิโลต่อต้น ทุกๆยี่สิบวันทุกๆเดือนบางคนเข้าสวนเดือนละครั้งอย่างเงี้ยค่ะสามารถหันหลังให้ได้เลยเพราะว่าเราก็ทดลองแล้วแล้วไม่มีอะไรให้พ่นให้ฆ่าทั้งนั้นแหละค่ะทั้งบนนะก็เดี๋ยวน้ำอ้อยให้เด็กอะมาใส่เลยแล้วเราจะใส่อย่าลืมนะคะถ้าเห็นคลิปเราก็กดติดตามไว้ก่อนกด ไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วกดกระดิ่งแล้วก็จะมาเจอน้ำอ้อยอีกทีในลิงก์น้ำอ้อยฝากเบอร์โทรไว้ในลิงก์ด้านด้านล่างนะคะตองเก้าตองสี่สามารถ add ไอ ดี ไลน์ โทรถามหรือยกหูถามเลยก็ได้นะไลน์มาถามก็ได้ วันนี้ภายใต้แบรนด์น้ำอ้อยก็ กราบลาไว้เพียงเท่านี้สำหรับการแบ่งปันในลักษณะของการรีวิวให้ดูนะว่าเราทำแบบนี้ง่ายนะ แต่ว่าถ้าจะแนวพ่นก็เดี๋ยวก็จะพ่นอีกทีนึงให้ดูนะแต่น่าจะเป็นอะมิโนของปราดนะคะซึ่งอะมิโนนั้นนะก็จะเป็นธาตุอาหารอีกแบบหนึ่งน่าจะเป็นเป็นตระกูลของโปรตีนอันนี้น้ำอ้อยคิดเองนะอ่าเป็นโปรตีนก็ทำจากถั่วเหลืองนะก็พ่นให้ทางใบให้ทางใบมันเร็วแต่ว่าเราหนักคือให้ทางราก กินอาหารทางปากนะคะแล้วก็อย่างอื่นก็ทาชโลมไปแต่ให้ดีจากภายในเหมือนออร่าเราหรือสุขภาพเราต้องดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะวันนี้ภายใต้แบรนด์น้ำอ้อยก็กราบลาไว้เพียงเท่านี้สำหรับการแบ่งปันของวันที่ห้า ของรัชกาลที่เก้านะคะวันที่ห้าธันวาคมสองพันยี่สิบสี่ก็ ขอให้ ทุกคนที่เราเป็นคนไทยอ่ะรักษาผืนแผ่นดินไทยเราให้เป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ที่ทำให้มีสิ่งแวดล้อมที่ เต็มไปด้วยออกซิเจนเต็มไปด้วยอาหารการกินที่ปลอดภัยแล้วเราจะเป็นจุดเล็กๆเราก็จะทำค่ะวันนี้ภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราขอเป็นส่วนหนึ่งของการพิทักษ์โลกนะคะและพิทักษ์ดินวันนี้สวัสดีค่ะ